ยินดีต้อนรับสู่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเลย สำนักงานที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นเลิศทางการศึกษา ล้ำค่าด้วยวิถีแห่งธรรม หนุนนำด้วยนวัตกรรมและวิจัย ก้าวไกลสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเลย เกิดขึ้นด้วยวิสัยทัศน์ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตและความเป็นอยู่ของผู้คน ผ่านการส่งเสริมและบูรณาการการจัดการศึกษา สิ่งนี้กลายเป็นแรงผลักดันเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกในพื้นที่ของจังหวัดเลยอย่างมีคุณภาพ สามารถรับประกันและตอบสนองต่อความคาดหวังของสังคมได้อย่างภาคภูมิใจ ทีมนักการศึกษา ครู ผู้บริหาร นักเรียน ผู้ปกครอง รวมทั้งผู้มีส่วนร่วมที่ให้การสนับสนุนการดำเนินงานของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเลย ถือเป็นเสาหลักที่แข็งแกร่งขององค์กร ต่างร่วมใจกันสรรสร้างคุณภาพการศึกษา เพื่อสร้างอนาคตที่สดใสสำหรับสังคมของชาวจังหวัดเลย การเดินทางของเราเริ่มต้นขึ้นในปี 2560 เป็นการเริ่มต้นด้วยความมุ่งมั่นที่จะบูรณาการการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพแก่ประชาชนในจังหวัดเลย ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เราประสบความสำเร็จอย่างน่าประทับใจ ตั้งแต่การยกระดับโครงสร้างพื้นฐาน คุณภาพการศึกษา ไปจนถึงการสร้างโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม ครูผู้เปี่ยมล้นไปด้วยจิตวิญญาณแห่งความเป็นครู ล้วนทำงานด้วยความทุ่มเทอย่างแน่วแน่ และใช้วิธีการสอนที่เป็นนวัตกรรม เพื่อเป็นเครื่องมือในการบ่มเพาะเด็กและเยาวชน ให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพของสังคมไทยต่อไป ผู้เรียนที่ได้รับการพัฒนาล้วนแสดงศักยภาพออกมาอย่างโดดเด่น ไม่เพียงแต่ในด้านวิชาการเท่านั้น
แต่ยังรวมถึงสุนทรียภาพ ด้านศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์
การแสดงความสามารถของพวกเขาเกิดขึ้นในทุกเวทีที่เป็นพื้นที่ของโอกาส ทั้งเวทีระดับภาค ระดับชาติ และระดับนานาชาติ เป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นเป็นประจักษ์ว่า การผลักดันและขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาของจังหวัดเลย มีทิศทางที่เหมาะสม แม้จะมีอุปสรรคและความท้าทายที่เราต้องเผชิญนานับประการก็ตาม นอกเหนือจากคุณภาพด้านการศึกษาแล้ว เรายังให้ความสำคัญในด้านจิตอาสา และการสร้างประโยชน์ให้กับชุมชนและสังคม เพราะเราเชื่อมั่นร่วมกันว่า การศึกษาดีต้องอยู่ในสังคมและสภาพแวดล้อมที่ดี การเข้าไปเรียนรู้ และมีปฏิสัมพันธ์อันดีกับชุมชน เป็นโอกาสอันยอดเยี่ยมที่จะทำให้เราเข้าใจปัญหาและความต้องการของชุมชนมากยิ่งขึ้น อันจะนำไปสู่แนวทางการสร้างความร่วมมือที่มีประสิทธิภาพต่อไป ผลจากการดำเนินงานตามกลยุทธ์เพื่อประสานและสร้างการมีส่วนร่วมในการบูรณาการการจัดการศึกษา โดยอาศัยหลักธรรมาภิบาล โปร่งใส ตรวจสอบได้ ทำให้สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเลย มีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ด้านการเปิดเผยข้อมูลสาธารณะ หรือ Open Data Integrity and Transparency Assessment ในระดับ AA โดยได้คะแนนถึง 95.35 คะแนน ภายใต้นโยบาย เรียนดี มีความสุข ชาวจังหวัดเลย จะพร้อมใจร่วมมือกันทำงานอย่างไม่ย่อท้อ และเดินหน้าไปสู่อนาคตด้วยกัน เราทุกคนขอสัญญาว่าเราจะทำให้ดีที่สุดเพื่อลูกหลานชาวจังหวัดเลยสืบไป